สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาถึงบ้าน แม่สุภาพเรียบร้อยนะครับ นี่คือสภาพบ้านของแม่สุภาพนะครับ วงหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เราก็รถมาจอดตรงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ เตรียมผักเตรียมอะไรให้ แม่สุภาพนะครับ เพื่อจะได้ฝากเนื้อฝากตัวของ น้องแอนนะครับ ได้มาฝึกมาร้องมาลำนะครับ เพื่อเป็น
แม่ยอด
นักร้องนะครับที่มีชื่อเสียงในอนาคตยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ให้กำลังใจนะครับในการ มา อันนี้ถุงนึง เดี๋ยวของเข้าไปซ้ายมือหรือเปล่า
แม่จ๋าของของอะไรของฝากจ้า
เอาเข้ามาเลยจ้า เอา
สวัสดี
เชิญค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาวางตรงนี้ก็ได้
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
หัวผักกาดค่ะ
สาวแอน
อันนี้ลูกฟักม้งไว้ ไว้ผัดไว้ต้มอันนี้ยอด
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีคุณพ่อสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อวะนี่
ครับพ่อนี่
จ้ามีน้ำสวัสดีจ้า
ค่ะ
แม่น้ำสับปะรดอร่อย
ใส่ตู้เย็นเลย ใส่ตู้เย็นไว้เลย
แล้วก็
โอ้ต้มแวะซื้อข้างทาง
<laughs>
เราก็ให้เราจะ
เออ อ่ะไป
เชิญข้างในค่ะเชิญข้างในเลยจ้า
เอฟ ซี รอชมแม่สุภาพไลฟ์สด
เมื่อกี้เอฟ ซีมาส่งเกือบเจ็ดร้อยคนไลฟ์
อ่า โปวดโปวดโปวดเจ็บ
บอกว่าให้ตามมาช่องแม่สุภาพต่อนะคะ
ค่ะค่ะเอานั่งนั่งนั่งเก้าอี้เลยค่ะนั่งเก้าอี้เลยคุณพ่อเชิญค่ะ
ครับครับ
อ่า
เอฟ ซี จะตามมาช่องแม่ต่อ
ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง อันไม่สบายหายแล้วบอก
จ้าแม่นั่ง
เอานั่ง เชิญนั่งก่อนโอ้นี่ช่องพร้อมสิ
ครับมีสองช่องช่องภัทรวดีกับช่องแนวดี
สองช่อง
ป้า คืออันนี้แต่ว่าคือท่านสมัยแต่พอกระดาษ
<laughs> ครับ
พ่อทัน
ทำมาตั้งเกือบสองปีมีคนติดตามแค่ร้อยห้าสิบ
ว่า ว้าย โอ้ยดอก
<laughs> โอ้ยได้บอสโจ
ได้บอสโจ
ไอ้ฝากช่องให้กลับไปยังไม่ถึงบ้านเลยเจ็ดร้อยกว่า
เหรอ
ตกตกอีกวันนึงก็พันห้าเลยโอ้ยขอบบุญขอบคุณบอสโจนี่
ดีบ่
ครับ
บอสบอสแชร์ให้คนติดตาม เอฟซีสาวน้อย
อืม
<laughs>
ยายสำมีน้ำไหมล่ะยายสำเอาน้ำมา น้ำมาเลยจ้ะ
แม่ไม่ไลฟ์สดเหรอแฟนเขารออยู่
เฮ้ยให้คุณแม่ไลฟ์สดดิ
แฟน ครับเพราะว่าแม่
คันไลฟ์สดเจ้าก็ต้องลงก่อนตัว
ไม่ผมจะถ่ายเป็นคลิปอันนี้ผมถ่ายคลิป
คลิปเหรออ๋อ
ครับถ่ายคลิปแค่สิบนาทีผมก็หยุด
คุณแม่ไลฟ์สดคุณแม่ยังไม่
ครับ
ทาแป้งแต่งหน้าเลย
เขา เอฟ ซี เขาตามมาอยู่
เหรอ
ครับ
โอ้
ได้ฟังการสนทนากันเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะอาบน้ำเพื่อตามาเดี๋ยวนี้แป๊บนึง
ครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แม่สุภาพแต่ง หน้าแต่งตาแป๊บหนึ่ง
โอ้ยข่อยผู้ให้ข่อยบ่อยากเข้ากล้อง
ครับ โอ้ย
มาจากไสก่อนนี่
จากเขาค้อเพชรบูรณ์ครับ
เพชร ขอขอเพชรบูรณ์จ้า
เพชรบูรณ์เหรอ
ครับ
อืม
ตอนเล็กๆกันเนาะตึพอพอ พอรู้ว่าเขาเกิดปุ๊บความรู้สึกผมนะผมคิดว่าอ่ะอยากให้ลูกเป็นนักร้องกับพยายามว่าภาษาลาวไอ้ภาษาไทยนะ
อืม พ่อพ่อกับแม่เป็นอ่ะ
ว่า อ่าเป็น
นักร้องบ่ บ่ได้เป็น
ผมอยู่สกลสกลนคร
อืมเอาติ
นครกับสายเลือดกับหมอลำน้อยๆฮะนะ
อีสาน
อืมเป็นโอ้อยู่สกล
ครับ
แม่ล่ะ
แม่นี่อยู่จังหวัดเลย
โอ้เป็นคน
แต่ว่าแม่จริงๆคราวนี้อยู่พิจิตร
อืมจังหวัดเลย
ครับ
สันดอกติ
ครับ ทีนี้พอลูกใหญ่มากก็ พยายาม เว้าภาษาไทยนะ
เออ
ต้องการอย่างต้องการให้ลูก ออกชอช้างซอโซ่ลอลิงรอเรือให้มันชัดมานั้น สรุปแล้วไปบ่ได้ซ้ำพอใหญ่มาเขาก็บอกพ่ออยากฝึกหมอลำอ้าว มันก็คัดกันแล้วกับภาษาไทยเนี่ย
เออ
ก็เลยฝาก นะสามบอกสอนภาษาให้แด้
ยายสาม ยายสามอย่าพากวาด
<laughs> บอก
เจ้าวัน อาจจะไปเสียบหม้อข้าวหุงข้าวดีกว่า
อ๋อกินมาเรียบร้อยแล้วบ่ให้ห่วงเรื่องการ
แล้วบอก
จ้า
กินแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
จ้ากินมาเรียบร้อยแล้ว
กินข้าวมาแล้วเรียบร้อย
บ่ต้อง
ยังแต่ไม่ยายสามบ่ให้กิน
จ้ะ
อืม
รอว่าท่านอยากเนาะ
สวยพุ่นละ
สวยๆพุ่นล่ะเขาเมื่อเช้าเขาให้เขาเช้าคือเที่ยงอย่างเดียว
ข้าวเช้า
ก็
ไม่
บ้านนี่ก็เมื่อวานนี่ก็บ่ายพุ่นเด้
เลย
บ่คือกัน
บ่ายพุ่นล่ะแม่เมื่อวานนี่
คือกันละคุณแม่ก็คือกัน
บ่ายว่าท่านอยากเมื่อวาน
ก็เลย มีมีหมอลำหมอลำซิ่งในเขตอำเภอหล่มสักเนาะก็ห่างจากเขาค้อประมาณสี่สิบกว่าโล พาลูกขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปล่องน้ำเขา
แสดงว่า มีเลือดศิลปินอยู่ในใจ
ครับ
มัก มักคักแม่นบ่
นะก็ถือว่ามักขณะก็เลยโอ้ได้มีโอกาสมาทางนี้ก็เลย
อืม
อยากมาฝาก แม่สุภาพนั่นแหละอยากให้ฝึกให้สอนแด้ดอก
ฝึกให้สอนไม่เป็นไร
ครับ เมื่อนั้นดูคลิปไลฟ์สดว่า เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มก็จะออกก้มก้มอยู่โอ้
แม่สุภาพบอกเสียงต่ำเสียงต่ำ
เพราะอยู่อยู่นี่มัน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 ต้อง
เออ
โอ้ย
เว้าต้องเว้าเล่านำเขาฟังเขาเว้าสินี่คันหัดมาหัดให้เว้า
ฟ้อนกันเป็นกลุ่มเป็น
ครับครับฟ้อนกันเป็นกลุ่ม
นี่มันสิเว้ายาก คือแอนนี่สิมักเว้าแต่ไทยแม่นบ่คือคือมันต้องเว้าลาวนำเขาเด้
นี่ นี่ออกมาฟ้อนกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็น
ต้องพยายามฟังเขาเว้าแล้วก็เว้าลาวนำเขาอันนี้สิเว้าแต่ไทยแล้วคันมันหัดก็หัดยากเพราะเราต้อง
อืม
ฟ้อนกันเป็นกลุ่ม
เว้าเอง
ป้อนกันเป็นกลุ่ม
อืม
อันนี้ก็กุ้มกุ้มอยู่หั่นติ
โอ้ยไอเพลงจบแบบเท่ๆเนาะจะมีคำว่า
อ่า
แม่นอะไรนะหนู
แม่น แม่นน้องอะไรนะ
อืม แม่นแม่น
แม่น
ภาษาอีสานคำว่าแม่นแม่น
โอ้โอ้จ้ะ
แม่นอ้ายสิเจ็บหรือเปล่า
แม่นอ้ายท่อนสุดท้ายนะ ท่อนสุดท้าย
ได้ไปล่ะ
ครับได้ละเอาเลย <laughs> ตอนเพลงไอ้จบแบบเท่ๆแม่
แม่นอายสิกลุ้มหัวใจ
แม่น แม่นอ้ายสิกุ้มภาษาของอีสานคือแม่น
แม่นอายสิกลุ้ม
พ่อพ่อเราเข้าใจ
แม่น ครับแม่นแม่นอ้ายสิกลุ้ม
แต่ว่าลูกสาวยังเป็นไทยอยู่
ทีนี้เวลาเขาล่องออกมาล่องเป็นแม่น แม่นอ้ายสิกุ้มมันก็เป็นภาษาไทยแล้วแม่น
เออ
นี่แม่นแม่นภาษาอีสานคือแม่นอ้าย
อ่ะ
แม่น
สิกลุ้ม
กลุ่ม
แม่นอายสิกลุ้ม
หัวใจ
ครับ
สำใด
ครับครับ
ว่าสิ
ภาษามันก็เลยอื้อหือ
ขัดกัน สำเนียง
ทางนั้นต้อง ปิดคลิปก่อน
ไม่เป็นไรผมก็ถ่ายไปเรื่อยเลย ไม่เป็นไร ผมถ่ายเป็นวิดีโอ
วิดีโอจะแม่แม่
ผมเอาแค่สิบนาทีผมก็ปิดคลิปแล้วนะ อันนี้คือการสนทนานะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พอมาถึงบ้านแม่สุภาพนะครับ ก็โอ้โหขอชม สภาพในห้องก่อนถือว่าสวยงามครับ พาท่านผู้ชมมาชม นะครับ
เขียนมาจากไหนเนาะ
หนูพิมพ์ให้เลย
ฮะ
พิมพ์
เอาที่ไหน
พิมพ์อะไรดี
ที่มา มือนี้ มือนี้น้องแอน
แม่สุภาพลำเพลินนะครับ
อ่า
มือนี้
อันนี้คุณพ่อสงกรานต์นะครับรูป
พ่อเอ่อท่านพ่อกับแม่มามา เอาของมาฝาก วางสิ เอ๊ะเขียนวางไหนแล้วเขียนคืออย่าง
แม่อยู่กับใครได้ล่ะ
อยู่ผู้เดียว
โอ้
สามตัว
บ่ บ่มีคนขอบ่มีคนโคบข่อย
อันนี้
ข่อยก็เลยอยู่ผู้เดียว
อันนี้พ่อสุภาพเนาะใช่ไหม
พ่อสงกรานต์
อ๋อพ่อสงกรานต์
แม่สุภาพ
อ่าแม่สุภาพพ่อสงกรานต์นะครับ อันนี้คือรูปนะครับ
สงกรานต์ทำอะไร
โอ้ ขอฝาก
มาเยี่ยม
ลูกสาวบ้างเนอะพ่อสงกรานต์เนี่ย
เออ พ่อกับแม่น้องแอนมาเยี่ยมเอาของมาฝากมาสิเนาะ
จ้า
แล้วเดียวข่อยก็คิดว่าออกอยู่ว่า ก็สิเขียนนะ
เขาให้พิมพ์ช่องก่อนไม่ใช่เหรอ
ค่ะพิมพ์ช่องก่อน
ของผมดูกี่นาทีละ
กดดู
ดูไหนนะ
นี่นี่ เก้าที แม่นบ่แม่นเก้านาทีบ่
เออสิบแล้วนะ
ครับ เอาท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ถูกใจให้กับทางช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลแล้วก็ช่องแนวดีพรหมภาษีนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ